สวัสดีค่ะ มารีวิวของฝากบ้านดาวเคียงเดือนนะคะ จากคุณป้าวิไล นะคะจากเซิงเซานะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่ามีอะไรในกอไผ่ เรามาลุ้นกันค่ะ มาลุ้นกัน พ่อใหญ่เลิน ปัดเธอ มาเบิ่งของฝากเจ้าเลย
เป็นประตูตกใจเว้ยนี่หยัง
ว้าพุ่นอ่ะอาดิดาสบอกยัง
โอ้
เสื้อขาวอยู่เนี่ย
ดูราคาก่อน คุณ อาดิดาสผ้านิ่มมาก
ดาว
นี่ก็อาดิดาส
นี่ก็ของป้าไปไหน
อันนี้ก็อาดิดาสทุกตัวเลย
อ่า
กางเกง
สามเอ็ดไม่ใช่
ไปไปยืนอยู่พุ่นไปยืนในป่าเบื้องนั้น
คล้ายๆของผู้หญิงเลยอ่ะ
อ่าบริสุทธิ์เลยวะ อ่าสี่ตัวเลยวะ
โอ้ ขาสั้นด้วยสอง
นี่มีแต่มีแต่ฝีมือของป้าไปได้นะนี่อยู่ผมใส่ทุกวันทุกวันถ่ายคลิปก็ นี่ของป้า
โอ้ยยังเท่
ข้าวแกงเกลือเลย
มีปลาขาวด้วยมีติดเสื้อด้วยขอบคุณมากๆนะคะคุณป้าวิไลสาวเชิงเทรา
ขอบคุณครับผมขอให้คุณป้านะครับพลานามัยแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
แล้วก็อยู่คู่เป็นกำลังใจนะครับให้กับบ้านดาวอย่างนี้ไปตลอดเด้อคุณยายรักษาโอ้คุณป้า
คุณคุณ คุณ
<laughs> คุณป้า ขอโทษขอโทษขอโทษป้าวิไล ขอให้คุณป้านะครับกิจการงานนะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับพรไหนอันประเสริฐนะครับพรไหนอันเลิศนะครับจอขอจงบังเกิดให้กับป้าวิไลนะครับร่ำรวยเงินทองกิจการงานเจริญรุ่งเรืองขอบคุณครับ อ่ะอันนี้อะไร
ไม่ ไม่ไม่ป้าวิไลเอามาให้แล้วคุณต้องขยันอาบน้ำจะได้เสื้อผ้ายี่ห้อหมดเอาเอาไปเก็บกันตอนนี้จาก
อ๋อได้ ครับอะไร หลงไม่มีหรอกของ
ผู้ส่งนาย ทะปนพงศ์ กิจโสพล
โอ้ยจำไม่ได้บ่
แต่แน่นกล่องใหญ่แท้ หมูหยอง หมูหยอง สามห่อโอ้ย อันนี้ของคนหรือของหลง
นี่แหละหลงมันเลี้ยวอยู่นั่นเจ้าเอ้ยของหลงเงิน
อืม ยอดของฝากจากโคราช มีห้องเต้เออของคน
ของคน <laughs>
อันนี้คือ ขนม ของลูกหลาดาวมงคล
พี่หลงมานั่งต่อได้ป้า
นี่ขนมของลูกหลาดาวมงคล
พี่หลงไหม ของใคร
ลูกหลาดาวมงคลมาจาน
ของหลงเราต้องคน
สองกล่องนี่
เบิ่งหลงนางแนมแหม่
เห็นไหม
เห็น
ของพี่หลงมีไหม
ไม่มีแล้วก็มีหมี่ค่ะ หมี่โคราช นี่
ขนมลูกหลาดำคน
แม่อันคิดไว้ย่างดีขนมลูกหลาดาวมงคลมาจาน
เดี๋ยวลองชิมดู
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณของฝากทั้งสองท่านเลย
ของใครเนี่ย
ก็ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
นี่นี่ของใคร
คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาค่ะ
ของใครเนี่ย
จากคุณ อะไรนะ นายทะปะนะพงศ์ กิจโสพล
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
น้องเขาเจ๊จะได้หรอ
โอ้ย
พอเบิ่งหลงแหม่
มองข้างหน้ากุญแจให้ดีๆ
เดี๋ยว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 ค่อยกิน
ขนมนี้หลงก็กินได้แม่ลีเคยส่งเอามาให้กินอยู่อันนี้ทำจากไส้ใบเตยครับ
เอามาละลายมันจะออกเลยจะให้เราเอาลงมาลงมา
ไม่ต้องเปลี่ยนขาไส้กิน
เนี่ยอาใส่กิน
อันนี้มะพร้าวอันนี้ใบเตย
อันนี้
เออ
นะ
ขนมเหมือนขนมแม่ลีเคยซื้อไม่กินดาวชอบนะนี่
เห็นไหม แต่เมียกินเยอะกลัวกินไม่กินโอ้ลงไปกิน
โอ้โหเข้ามาง่ายเลย
เอา
พี่หลงติดฟันนะลูก อันนี้ไส้มะพร้าว
นะลงพ่วง
หมูความปันได ผู้ใดไปผู้ใดมากกับเฮา
แต่เร็วๆคนหิวเราคุณ เอ๊ะโชว์เลยคุณ มาสองอันเลย
เอา แกะได้ทีละอันละเนาะ
มาเยอะ เอามาเยอะ เอาตัวนี้มาด้วยนี่
เออก็แกะทีละอันมันมือสองมือจะไปแกะได้ทีละสิบ
ไปแกะซอย
หิวแห้ง
ได้ไง
ให้พี่ปื้มไปแกะซอย
หิวแห้ง
อ้าว
หิวแห้ง
ยอยกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวติดฟันลูก สี่อันก่อนสองรสเอา
หลงพอแล้วหลง เพชรนะตาสงสารหนู
ดู ดูข่อยเฮ็ดหน้าตาละห้อย
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วไปพี่ดาว
เอา
ไปน้องดาว
ชิมในเด้อน้อยๆเด้อใบเตยแซ่บบอก อืม
ครับขอบคุณครับ ครับโอ้ยครับสวยครับลงครับ ลงครับสวยลงออกครับสวยก่อนวนครับ ก็เอาจากคนเก็บครับสวย ก็เอาสวยสวย ข้าวปากข้าวปาก ยกขึ้นครับขึ้น ยกขึ้นด้วย แอคชั่นดูภาพนี้ด้วยยกขึ้นกับพี่หลงด้วยยกหลงอยู่นู่นแหละนั่งลงเออยก โอ้
ตกใจ
อ้าวสวัสดีคร
ไปไปนั่งกับัดาวไป
บ เอาละ
มาเด้อมาเด้อ เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  รถมาได้ลูกเร็วเร็วเร็วรถเขา เร็ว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 
แม่รอหน่อย เอา งอนแม่งอนแม่แล้ว
นี่ของกินให้เราเลย เร็วเร็วไปไม่น้อง ไหน เร็วเร็วแม่ไปไหนให้น้องหน่อยนะป้า อ๋อมันมามีของกินลูกอ๋ออ๋อเดี๋ยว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  เออแม่เอาให้ครับ ครับก่อน ครับ คือที่อยากให้มายางอ่อนเลย
แบ่ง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 เยอะไป
ครับ ครับเลยรอครับเลยรอก่อนอ่อนอ่อน นุ่มนวลนุ่มนวล อ่ะ
แม่ไม่รอดาวเลย
แม่ไปซื้อกับข้าวไง
ทำไมแม่เอาดาวไปด้วย
รีบกลับมา ไปไม่ได้มอไซค์ งานล่วงแล้วช้าๆ
สวัสดีเรารอหน่อย สวัสดีครับเรารอกันเลย
โอ้ย เนี่ยนั่นนั่น
ขนุนขนุน
ครับก่อน
ครับเรารอก่อนครับเรารอก่อนเร็ว
ครับ
เอาจับตรงลงพื้นเลยลงพื้นเลย
เสียงดีๆลงพื้นลงพื้นได้ไหมเอาเอาได้ไหมไม่ก่อนสวัสดีครับเลยรอ
เอาลงพื้นลงพื้นได้ไหม เอาเรารอแล้วขนุนขนุนแน่นขนุนแน่น ขนุนแน่นเอาเดี๋ยวรอก่อนลูก
ครับเรารอก่อน
สวยๆลูกสวยๆ
ครับเรารอ
เอาลูกจับจับจับดีๆจับถึงพื้นถึงพื้น
ถึงพื้นเลย
เอาถึงพื้นถึงพื้น เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เลย
สวัสดีครับเรารอ
สวัสดีครับเรารอก่อน
ครับเรารอถึงพื้นเลย
สวยๆสวยๆไม่เอาไม่ไม่ถึงไม่ถึง
ถึงพื้นเลยเร็วๆ
จุบจุบ อ่อนใหญ่เลย
เร็วๆแม่จะไปเก็บของแฟมิลี่ เราจะไปส่งแมรี่กับบ้านพ่อมันนี่
เอาลูกรอรออีกทีหนึ่งแล้ว
สวัสดีครับเรารอกัน
รอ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 
ครับครับถึงพื้นเลยครับเรารอ
อีกอีกอีกดำๆกว่านี้ได้ไหม
ครับ โอ้
โอ้โหถึงพื้นไม่ได้ครับ ผมกินเยอะ โอ้เบื้องหลัง โอ้ยคุณเบื้องหลัง
พอแล้วกินเยอะแล้วมันแดดร้อนด้วย
พี่เดือน
เอาไปกินพรุ่งนี้เช้าด้วยไป เอาไปกินมื้อมื้อหลังนั่ง พอแล้วไป ไปมันอันนี้ห่อนได้ไป ไปไปกินเมียนไว้ กินหลายแล้ว
ยังไม่อิ่มครับ
มันสีห่อนในมันหลายแล้วพอแล้วไป
เอาโชว์หน่อยโชว์ step หน่อย โชว์หน่อยแล้ว เอาโชว์หน่อยเร็ว
ไปไปเร็วๆโชว์สเต็ปไปเร็วแม่จะไปเมียนของแฟมิลี่
เอาโชว์หน่อยเอาทำยังไงได้เอาสวยๆ action
เต้นดีๆ
ยก ยกขาขึ้นเออ เออ
โอ้ดับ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 ไหน action รอๆ action รอๆไหน action ยังไงยกขาขึ้น
สวยๆเลย
ยกขาขึ้น
สวยๆสวยๆ
ยกรอๆยกสูงสูงนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลง นั่งลงรอๆนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆนั่งลง ไม่ใช่ นั่งลงเฉยๆไม่ต้องเต้นนั่งลงแอบแบ๊วนั่งลง นั่งลงดีๆ แอบแบ๊วรอๆแอบแบ๊วขึ้นสูงๆแอบแบ๊วขึ้นสูงๆสูงๆหน่อย สูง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  ไอ้แป๊บสูงสูงสองข้างเลยไอ้แป๊บยกขึ้นยกขานี้ขึ้นด้วยไม่ยกขานี้ขึ้นด้วย โอ้ยยกไปแบบนี้พอครับ
หาเราไปส่งแม่ลี
เอาข้าวไปส่งแม่ลีนะครับ ส่งแม่ลีกลับบ้านครับ
แบกเอาแล้ว
แบกข้าวสารไปโปรเจกต์ไปก่อน
ไปแล้วละ
เอาล่างนี่ไปเลยลูกกองโฟมกองโฟมไปหน่อย กองโฟมไปน้องดาว
ต้องพบหน่อยกันแม่น
แมนค่ะ ล่างนี่ก็แมน แมน
กลับบ้านแล้วนะคะ
เซตว่ามีคนให้อ่อนแล้วบาทนี่เซตแท้
ไป ไปอยู่ที่ไหนบ้าง
ไปไปก่อนเอาข้าวไปขึ้นรถก่อนเดี๋ยวแม่ลีตามไป เหมือนคนท้องเลยใช่ไหม เบาลูกเบาเบา
เราสิบ้านกระเป๋าเลย โอ้ยนั่นมันหนัก ถึงห้าสิบโลไหมนี่ นู่นไปถอด เดี๋ยวแล้วครับ ครับ
อ้าวรับข้าวสารหน่อยครับ พี่หลง
เอาไม่ต้องช่วย
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาใส่กระเป๋าขึ้นเลย
ใส่กระเป๋าขึ้นเนาะให้โชเฟอร์
ค่ารถก็ได้เดี๋ยวเอาค่ารถคืน โอ้ยมา เดือน เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรแม่
พี่เดือน
โอ้ยปีไม่เอา
โอ้ยโอ้ย เนาะ
วันตั้งปีทั้งนอนเลย
อ่อนทั้งพี่ทั้งน้องเลยทีนี้เอา เอาโอ้ยขาเหี่ยวเอา เอา
เอา
อย่าหยอกกัน
เดือน
เดินทางปลอดภัยนะครับแม่ลีครับตาหงอยเลยบาทนี่เซ็ตแถบบ่มีคนอ่อน ไม่มีคนในอ้อนเสร็จเลย ไปแล้วครับ ไปไปเลย
เอาเลยครับเอาเลย
โอ้มันไปเปิดไปลีต้องปืนไม่เปิดนะ <laughs>
เอา
เลย
เอาเลยครับเลยครับถอยถอยดาวถอย
ทะเบียนรถเด้อ
เอา
<laughs>
ไปส่งครับผมไปส่งครับ ผมสิไปส่งแมรี่ครับระวัง
ถอย ถอยดาวถอย
ผมสิไปส่งแมรี่ครับ
เลยครับเลย
ดาว โอ้จะส่งแม่ลีให้ถึงหน้าประตูบ้านเอาไปไปลูกไป ไปอยากไปส่งแม่ลีให้ถึงหน้าประตูบ้านครับ อยากส่งแม่ลีให้ถึงหน้าประตูบ้านครับ โอ้ยลูกข่อยเอ้ย หนูอยากไปส่งแม่ลีครับ ไม่ยอมครับจะไปส่งแม่ลี ไม่ยอม รถเขาจะไปลูก <laughs> บ๊ายบายกวักมือเรียกยัง กวักมือบ๊ายบายยังลูก ไปแล้วแม่ลีไปแล้วแม่ลีไปแล้ว
ไปมาไป
งอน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 จะไปตามแม่ลีงอนงอนงอนไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วแม่ลีไปไหน แม่ลีไปไหน มามาลูกกลับบ้านมาแม่ลีไปแล้วนู่น เดี๋ยววันเกิดหนูแม่ลีมาใหม่มามา เดี๋ยววันเกิดหนูแม่ลีมาใหม่ไม่น่าเศร้าเลยอ่ะ ตาเศร้าเลยโอ้โห
ทุกกันเลย
นานแม่ลีหอมแก้มหนูด้วย
กลับบ้านกลับบ้าน
โอ้ตาเศร้าเลยโอ้ยเบิ่งในตาเพิ่นเศร้าเลย
มันมีคนตามใจแล้ว
บ่มีคนตามใจได้บาดนี้ ไปลูกไปไปเข้าบ้านมาหันมา
แม่ว่าอยู่
แม่ก็อยู่แม่ก็อยู่แม่ก็ตามใจหลาคือกัน แม่ก็ตามใจหลาคือกันนั่นล่ะ ไปลูกไปเข้าบ้านเข้าบ้าน โอ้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 เขียดเขียดแห้งเขียดแห้ง ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ